สวัสดีครับ พบกับโอมเชียงรายเครฟิชฟาร์มนะครับ ก็มาอยู่บ่อ กุ้งเครฟิชกุ้งก้ามแดงนะครับ หรือว่า lobster น้ำจืดนะครับ ก็บ่อของเราก็จะมีหอยเชอรี่ด้วยครับ แล้วก็จะมีตัวของ lobster ก้ามแดงครับ นี่ก็เป็นก้ามแดงสีส้มหรือก้ามแดงทับทิมนะครับ ก็จะมีก้ามแดงสีดำนะครับ แล้วก็จะแหบตามท่อต่างๆนะครับ น้ำขุ่นหน่อยนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี้ ต้นลำไยครับ พอดีขุดรากออกมาจะเอาไปปลูกที่สวนบ่อกุ้งบ่อดินครับ ก็พื้นที่ บ่อนี้จะเป็นพื้นที่ขนาดประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับ เกือบเกือบห้าสิบ ตารางเมตร ก็เป็นบ่อที่ เป็นบ่อปูน ที่ทำกุ้งเนื้อที่เคยทำสถิติกุ้งเนื้อได้อยู่ สามสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ ก็ใช้เวลาเลี้ยง ห้า เดือนกว่า อันนี้ผมก็ลงหอยเชอรี่ไปด้วยครับ ก็เลี้ยงร่วมนะครับ กับกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็จะปล่อยหอยเชอรี่ไซส์ใหญ่กว่ากุ้งก้ามแดงหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้กุ้งก้ามแดงกินหอยเชอรี่ได้นะครับ ก็จะ เลี้ยงผสมผสาน แต่หอยเชอรี่เนี่ยกินอาหารเยอะมากครับ ให้อะไรไปก็หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเป็นผักผลไม้อะไร โยนไปจะเป็น ผักชายาก็ไม่มีเหลือนะครับ แต่ใบ ฝรั่งก็ไม่ค่อยกิน ส่วนผักตบชวาก็เขาก็กินฟัดเรียบ ไม่ค่อยได้แพร่เลย <laughs> กินจุมากครับ อ่าฝรั่งฝรั่งก็โยนให้เป็นลูกเขาก็กินหมดนะครับ เป็นพวก อะไรนะ แตงไทยก็กิน กินหมด กิน กินจนไม่มีเหลือครับ กินร่วมกับอาหารกุ้งก็เปลืองหน่อยนะ <laughs> เพราะว่า หอยเชอรี่มันหากินได้ยาก แล้วก็หาซื้อก็แพงด้วย อันนี้คือลูกกุ้งขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็จะ หอยก็จะเป็นไซส์ใหญ่กว่าหนึ่งนิ้ว ไปนะครับ ก็อยู่ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็น ก้ามแดงทั้งสีส้มสี ธรรมดาเลี้ยงรวมนะครับ ก็ปล่อยลูกกุ้งไป เจ็ดร้อยตัวนะครับ ก็รอบนี้ก็จะมาลุ้นว่าจะ ติด กี่กิโลนะครับ ก็จะเปลืองอาหารนิดนึงเพราะว่า หอยเชอรี่กินอาหารดุ ก็เลี้ยงรวมกัน <laughs> จริงๆกุ้งก็กินอาหารไม่เยอะแต่ว่ามีตัว หารด้านอาหารมาอีก เท่าตัวไม่เท่าตัวประมาณสามเท่าตัวเลยแหละ เพราะว่าหอยเชอรี่กินอาหารเยอะ ครับ เขาก็กินอาหาร กุ้ง กับกุ้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็พื้นที่ โดยรวมก็จะมีท่อแล้วก็ผ้าสแลมเป็นที่หลบซ่อน แล้วก็เป็นจุดพรางตาเพิ่มอัตรารอดของ กุ้ง ล็อบสเตอร์ก้ามแดงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สงสัยต้องเติมพวก ผักตบชวาลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่ กินดุมาก <laughs> กินแบบโยนอะไรให้ไปก็ไม่มีเหลือครับ อันนี้ขนาดโยนไว้รอบเช้านะครับ ดูผักตบชวาดูมันกินจน โอ้โหเกลี้ยงครับ อ่าแหนแดงก็โยนให้ก็ไม่มีเหลือนะครับ ไข่ ไข่ผำก็โยนให้ตลอดครับ กินดุ มากๆ แต่ชอบกินหอยเชอรี่เอามาย่างครับ อร่อย ผมว่าอร่อยโดยความคิดส่วนตัวอร่อยกว่าตัวของปลาหมึก ด้วยซ้ำแล้วก็จะดีกว่าปลาหมึกก็คือ ระบบการเลี้ยงเราระบบอินทรีย์นะครับ เพราะเลี้ยงร่วมกับกุ้ง ล็อบสเตอร์ก้ามแดงพวกกุ้งเครฟิชเนี่ยเลี้ยงปนกับสารเคมีไม่ได้อยู่แล้วครับ จะดีกว่าหอยเชอรี่ธรรมชาติ เพราะว่าหอยหอยเชอรี่ธรรมชาติเป็นหอยที่ ปนเปื้อนสารเคมีที่จากเกษตรกร ใส่ ปุ๋ยใส่ยาอะไรนะครับ อันตรายกว่า อันนี้ระบบเลี้ยงในระบบฟาร์มนี่ปลอดภัยแล้วก็ดีกว่าปลาหมึกก็คือเราไม่ ต้องแช่ น้ำแข็งหรือฟอร์มาลีนที่จะมีสารฟอร์มาลีนซึ่งปลอดภัย สูงสุดในระบบของการเลี้ยงร่วมกับกุ้งเครฟิชกุ้ง ล็อบสเตอร์ก้ามแดงอยู่แล้วครับถึงการันตีเรื่องอาหารตัวนี้ที่เราเอามารับประทานเองนะครับ แต่ถามว่ายังไม่ได้ทำขายนะครับ เพราะว่าแค่เลี้ยงไว้ทานเองก็ไม่พอครับ มีบ่อกุ้งจุดไหนผมก็ไปโยนใส่ด้วยทั้งบ่อดินบ่อปูนครับ เพราะใช้เวลาเลี้ยงนานหน่อยนะครับ เพราะหอยเชอรี่ก็ เลี้ยงใช้เวลาประมาณหกเดือนถึงจะได้ตัวขนาดนี้ที่จะเอามากินได้นะครับ ส่วนกุ้งก้ามแดงก็ ถ้าในระบบบ่อปูนก็ประมาณห้าเดือนเศษๆเกือบหกก็ตีไปหกเดือนไปเลยนะครับ เอาเท่ากับหอยเชอรี่ ไปเลย เราก็จะได้วัตถุดิบสองอย่างนะครับ ถ้าจะขายก็ขายได้ครับ มันแต่ปริมาณของหอยเนี่ยมันไม่เพียงพอ เพราะมันโตช้าหน่อยเหมือนกัน เราก็คือเกษตรผสมผสานเลี้ยงได้ผลผลิตทั้งสองอย่างแต่รายได้หลักเราก็คือกุ้งก้ามแดงนั่นแหละ แต่ ว่าเราก็หาวิธีที่จะเอาอะไร มาเสริมเลี้ยงปนกับกุ้งก้ามแดงได้ ซึ่งจะไม่มีผลกระทบกัน ก็มาลองหลายอย่างทั้งเอากุ้งฝอยมาด้วยนะครับ เอาปลามาด้วย แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยใส่ ไม่ค่อยใส่ปลาละไม่ไหว ปลาเปลืองอาหารมากมาแย่งกินอาหารกุ้งก็เพิ่มต้นทุน ค่าอาหารกุ้งไปอีก แล้วก็ ถ้าลงก็ลงแค่นิดๆหน่อยๆ ถ้าลงเอาไว้ขายคงไม่เอา <laughs> เพราะปลามันถูกมาก ปลาแค่กิโลห้าหกสิบบาท ไซส์ใหญ่หน่อยก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท มันไม่คุ้ม เพราะว่าอาหารกุ้งกิโลสามสิบกว่าบาท แต่กุ้งมันคุ้ม เพราะว่ากุ้งมันหน่วยโลสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยตาม อย่างเงี้ยครับ แต่ค่าอาหารโลสามสิบกว่าบาท ส่วนต่างมันห่างกันเยอะ แต่แต่อาหารแต่ปลากับ ค่าอาหารส่วนต่างมันห่างกันแค่ แค่สองเท่าตัว แต่ว่าปลามันกินเยอะ ปลาหนึ่งกิโลมันที่กินอาหารหนึ่งกิโลมันกินมากกว่า กิโลมันกินหลายกิโลมันไม่คุ้มครับ ก็ขอไปก่อนนะครับสำหรับทริปการเลี้ยงกุ้งก้ามแดง ล็อบสเตอร์ในบ่อปูนแบบผสมผสานกับกุ้งกับหอยเชอรี่ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ